นี่ นี่มา เขาแกล้งอ่ะ ฮะโดนแกล้งเหรอ โดนแกล้งเข้ามาใช่ไหมครับ เขาทาสีประตูรั้วกันก็ไปกวนเขานี่เห็นไหม ดูสิ โอ้ ใครแกล้งอ่ะใครแกล้งใครแกล้งครับใครแกล้งอ่ะดูสิไปช่วยเขาทาสีบ้านมา เนี่ย FC เต็มบ้านเต็มเมืองเลยค่ะไปตรงไหนก็มีแต่ FC ค่ะ หมาค่ะ นี่หมาเป็น FC ดูหน้าตาเนี่ยตาสีฟ้าซะด้วย โดดเกาะคอเลยค่ะโอ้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  หนูจะเกาะคอเราเลยเหรอ
เจ็บนะเนี่ยเจ็บ
เจ็บไงโดนเขากัดมาพี่บี
เจ็บนะเนี่ย
ไม่ยอม
นี่เป็นกระเพกอยู่เลย
มันเที่ยว
ลูกสาวใช่ไหมลูกสาวลูกชายเนี่ยลูกชาย
เที่ยวตะลอนมึง
จริงเลย
ลุก มาเร็ว
ตามมาเร็ว ตามมาเร็ว นะครับ เร็ว มีหนมให้ นะ นิ้วมีข้าวกับหมูปิ้งเร็ว มา ข้าวหมูปิ้ง นี่ ชื่ออะไรครับเนี่ยชื่ออะไรครับ <laughs> จริงเลย